ครับ เดี๋ยวลองร้องตามครูทีละบรรทัดนะ มีเรโดเรมีมีมี มีเรโดเรมีมีมีเปิดไม้ได้เลย
มีเลโดเรมีมีมี
เรเลเล มีซอนซอน
เล
เล
มีซอนซอน
ซอน
มีเลโดเร
เรมีมีมี
เรมี
เอาเรียกทีละคนดีกว่าเรียกทีละคนดีกว่า เอา
โอ้ยไม่เอา
ทาราพร อ่อนชื่น
หนูด้วย
เปิดไมค์เปิดไมค์ หนูร้อง
ได้
หนูร้องสองบรรทัดแรกก่อนหนูลองร้องเท่าที่หนูได้
ผมไม่เห็นโน้ตนะครับครูผมท่องไม่ได้
หนูยังไม่เห็นโน้ตเลยอ่ะคุณครูหนูเลยท่องไม่ได้
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ผมขอดูโน้ตหน่อยนะ
ยังอ่ะอ๋อเห็นแล้วค่ะ
หนูลองร้อง
มีเลโดเลมีมีมี เลเลเลมีซอนซอนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เก่งมากขออีกรอบขออีกรอบ
มีเลโดเลมีมีมี เลเลเลมีซอนซอน
ตบมือตบมือ อีกคนเอาใครดีนะ
พัชราพรได้ไหมคะ I don't know
เอากิตติคุณกิตติคุณอยู่เปล่า
มีคุณ
กิตติคุณอยู่ไหม
อยู่ครับ
กิตติคุณเปิดมา กิตติคุณเปิดมา
เปิดอะไรครับ
เปิดหน้าจอเปิดอยู่เปล่า กิตติคุณอ่านสองบรรทัดล่างมีเลโดเลมีมีมีเลเลมีเลโด
มีเลโดเลมีมีมีเลเลมีเลโด
เยี่ยมปรบมือ
เล่นเองชมเองเอา
มีใครเข้ามาแล้วตั้งชื่อเป็นตัวเลขอ่ะ คุณครูก็จะไม่รู้เลยนะคะ ว่าคุณเป็นใครนะคะ ถ้าคุณไม่ตั้งชื่อเป็นชื่อนามสกุลนะคะ หรือถ้าเป็นผู้ปกครองเข้ามาผู้ปกครองก็บอกว่าเป็นผู้ปกครองแล้วก็ใส่ชื่อลูกด้วยก็ได้นะคะ คุณครูจะได้ทราบขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอ พงศกรอยู่ไหม
ขออะไรนะ
พงศกรอยู่เปล่า พงศกรอยู่ไหมครับ ขวัญชัยก็ได้ขวัญชัยขวัญชัยเกิดแก้ว ขวัญชัยอยู่ไหมครับ
นี่มึงชอบไม่ตอบกูกันนะ ก็จะ สูง
คนแถวนี้ ใครอยู่บ้าง ชี้สาอยู่ป่ะชี้สา
นะคะ
ชี้สา ชี้สาลองร้องทั้งหมดให้ครูฟังหน่อย เพลงนี้
ทั้งหมดเลยเหรอคะครู
ทั้งหมด4บรรทัด4บรรทัด เห็นสไลด์ไหมครับ
เห็นค่ะ
ลองสิ
มีเลโดเรมีมีมี เลเลเลมีซอนซอนมีเลโดเรมีมีมีเลเลมีเลโด
โอเคเยี่ยมมากเลยร้องเพราะมาก สรุปว่าดนตรีเนี่ยต้องมีทั้งทำนองและจังหวะนะสมมุติว่าถ้านักเรียน มีโน้ตแต่นักเรียนไม่มีจังหวะร้องเป็นมีเลโดเล มีมี เลเลเลมีสั้นๆเนี่ยมันจะไม่ใช่เพลงนี้เหมือนกันนะเข้าใจป่ะ คือถ้ามีโน้ตมีเลโดเลมีมีมีเลเลเลมีสั้นๆแต่ว่าถ้าจังหวะไม่ถูกกับทำนองเนี่ยมันก็จะไม่ใช่เพลงนี้มันก็จะเป็นเพลงอื่นเป็นสมมุติมีเลโดเลมีมีมีเลเลเลมีสั้นๆอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ใช่เพลงนี้ ฉะนั้นตอบให้ชื่นใจหน่อยว่าดนตรีต้องมีอะไรสองอย่าง องค์ประกอบ
จังหวะกับทำนอง
ถูกต้อง เราก็สามารถถ้าเรามีทำนองและจังหวะเราสามารถเอาโน้ตเราเนี่ยมาร้อยเรียงให้เป็นเพลงได้เลย อย่างเช่นเพลงชาติโดโดมีซอนซอนลาซอนฟาลาซอนเนี่ยก็คือตัวโน้ตแค่7ตัวเนี่ยแหละแต่เอามาเรียงให้มันอยู่ในทำนองที่มันสลับไปสลับมามันก็จะกลายเป็นเพลงได้โอเคป่ะลองฝึกแต่งเพลงเองได้เลย ตอนนี้ทีนี้เราจะมารู้จักขลุ่ยกันก่อนทีนี้ เราจะมารู้จักขลุ่ยของจริงกันก่อนขลุ่ยของจริงเนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ใครเคยเห็นบ้าง
หนูค่ะ
ก็คือที่วันนี้ครูจะมาสอนทำขลุ่ยกระดาษเพราะว่าผอ.เนี่ยท่านผู้อำนวยการเนี่ยท่านมีนโยบายว่าอยากให้นักเรียนเป่าขลุ่ยเป็นก็เดี๋ยวพอเปิดเรียนมาจะซื้อขลุ่ยให้นักเรียนนะ ก็คือแต่ตอนนี้ยังไม่มีขลุ่ยเราก็จะทำขลุ่ยกระดาษเล่นไปก่อนทีนี้เรามารู้จักขลุ่ยของจริงกันก่อน อันนี้เขาเรียกว่าขลุ่ยเพียงอ พูดชื่อพร้อมกันขลุ่ยเพียงอ
คุยเพียง
เพียงอ คุยเพียง
การเกิดเสียงก็คือการเป่าลมลงไปนะแล้วก็ให้ลมมันสั่นสะเทือนอยู่ในตัวขลุ่ยนะอย่างเช่น อันนี้ครูเป่าลมอย่างเดียวนะ เนี่ย มันจะเกิดเสียงแต่ถ้าเกิดครูปิดนิ้วมันก็จะเป็นเสียงต่างๆไปเรื่อยเช่น อย่างนี้ใครอยากเป่าขลุ่ยมั่ง ใครเปิดเทอมอยากเป่าขลุ่ยมั่ง
ผม
เดี๋ยวได้เรียนแน่นอนเดี๋ยวทุกคนจะมีขลุ่ยคนละหนึ่งอัน
แต่ผมมีขลุ่ยแล้วอ่ะ
มีใครมีแล้วไหน
ไม่เป็น
มีอยู่ที่บ้านเปล่า
ผมมีครับ
มีค่ะเลี้ยงแต่ป.5แล้วค่ะที่บ้าน
ผม
ครับของผม
ทีนี้ขลุ่ยเนี่ย ที่มันเกิดเสียงได้เพราะว่าเขาเนี้ยตรงเนี้ยเขาเรียกว่า รูปากนกแก้วพูดชื่อพร้อมกัน
รูปากนกแก้ว
แก้ว
รูปากนกแก้ว
เดี๋ยวตอนท้ายจะมีสอบนะว่าเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรรูปากอะไร
นกแก้ว
แก้ว
ส่วนอันนี้ ชื่อมันตลกหน่อยแต่ว่าชื่อมันจริงๆเขาเรียกว่าดากคุย
ดากคุย
ดากคุย
ดาก
คุย
ดากคุย
ทีนี้ เราจะมาทำขลุ่ยกระดาษกันนะทุกคนหยิบกระดาษขึ้นมาหนึ่งแผ่น
ผมกำลังไปหยิบแล้วแป๊บนึงครับ
ใครไม่มีกระดาษ A4 ก็กระดาษสมุดก็ได้ฉีกออกมา
ผมมีครับผมมีครับ
กระดาษ A4
ทุกคนพร้อมยังเป็นอย่างนี้ยัง
พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วค่ะ เวลาครับ
ทีนี้เราจะม้วนในแนวตั้ง ม้วนลงมาเป็นวงกลม เป็นทรงกระบอก
ใหญ่ไหมครับครู
เนี่ยเอารูกลางๆประมาณนี้
ไม่เห็นครับ
เห็นครูไหม
นะครูเพราะมันทำไมมันเป็นสีดำ
ไม่เห็น
ครูเปล่า
ไม่เป็นสีดำครับครู มันเป็นสีดำครับ
มันเป็นสีดำเหรอครู
รอแม่หน่อยได้ไหมแม่ทำการบ้านกับคุณครูก่อนคุณครูของแม่
เห็นครูไหมเห็นครูไหม
เห็นแล้วค่ะ
นักเรียนม้วนกระดาษแนวตั้ง
ครูครับผมยังไม่เห็นครับ
มันไม่เห็นนะครูมันเป็นสีดำอ่ะ
สีดำแบบไหนอ่ะ
เห็นแล้วนะคะคุณครู
เห็นแล้วครูเห็นแล้ว
ม้วนกระดาษ
แบบนี้ป่ะครับครู
ใช่เยี่ยมเยี่ยม
อย่างนี้ใช่ไหมคะคุณครู
ครับผม
คุณครูค่ะประมาณนี้ได้ใช่ไหมคะ
ได้ทีนี้ สังเกตว่าพอเราม้วนมาเนี่ยมันจะมีรอยมันจะมีตัวที่มันมาชนกันเห็นไหม
ครับ
ทีเนี้ยเราเอาเทปติดหรือเราเอาหนังยางรัดก็ได้ ติดอย่างนี้
โอเค เก็บเทปไม่ได้
ติดเทปแบบนี้ หรือใครไม่มีเทปเอาหนังยางรัดตรงกลางแบบนี้ รัดหัวท้ายก็ได้ หรือถ้าใครมีคลิปหนีบกระดาษก็เอาคลิปใส่ไปตรงนี้ นี่เห็นคลิปไหม หนีบคลิปไป
แบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับนั่นแหละ
นี่ไหมครับครู
แบบนี้ครับครู
หนังยางนี่รัดสักสองเส้นมันจะได้แน่นๆรัดหัวรัดท้าย
ครับ
เก่งมากป.6 เร็วมากเมื่อกี้
ใช้เทปสีได้ไหมคะ
ได้หมดเลยได้หมดเลยมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นป่ะเป็นทรงกระบอกแล้ว
ครับแบบนี้ได้ไหมคะ
แต่อีกด้านหนึ่งใช่ไหมคะคุณครู
ใช่แปะด้านที่มันเป็นมาชนกันอะที่มันเป็นตัวกระดาษมาชนกันเพื่อไม่ให้มันหลุด
แบบนี้ได้ไหมครับ แบบนี้ได้ไหมครับครู
ได้ หัวท้ายงั้นแหละ ใครไม่มีเทปใช้หนังยางรัดได้
ใครเงียบ
ใครเสร็จขั้นตอนนี้แล้วใครถึงขั้นตอนนี้แล้ว
หนูค่ะ
ครูต่อได้เลยไหมครูไปต่อได้ไหม
ต่อได้เลยครับ
ทีนี้นักเรียน กลับด้านที่มันไม่เป็นรอยต่อด้านที่มันเป็นโล่งๆอ่ะ นักเรียนพับมุมหนึ่ง ด้านบนก็ได้ พับลงไป พับแค่หยิบมันออกมาพับอย่างเงี้ย
ยังไงอ่ะ
เนี่ยสมมติมันกลมๆอยู่ใช่ไหม เนี่ยมันกลมๆอยู่นักเรียนพับไปอย่างเงี้ย
อ๋อ
และลงมาจากหัวมันนิดนึงประมาณ3 นิ้ว เนี่ยเอานิ้วทาบ3 นิ้ว ให้เอากรรไกรตัด แบบนี้ ตัดเข้าไปประมาณนิดนึง เห็นไหมเห็นเปล่า แล้วก็ลงมาอีกนิดนึง
ตัดสองรอบใช่ไหมครับครู
ตัดบนตัดล่างแล้วก็มันจะมีติ่งออกมาอย่างนี้เห็นป่ะมันจะมีติ่งใครเห็นกู
ไม่เห็นครับ
เนี่ยมันจะมีติ่งอย่างเงี้ย เนี่ย มันจะมีติ่งใช่ไหมแล้วเราก็ตัดติ่งมันออก มันก็จะกลายเป็นรูอย่างนี้ ใครไม่ทันมั่ง ใครไม่ทันมั่งครับ
ค่ะ
ก็คือเราพับไป อย่างเงี้ยแล้วเราก็ตัดเหมือนเราตัดเป็นรูแต่เราใช้วิธีการพับเอา ตัดหนึ่งใช่ไหมหนึ่งที
แบบนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็ลงมาประมาณเซนหนึ่งอีกหนึ่งที ทีนี้มันจะเป็นรอยต่อ บนล่าง มันจะเป็นรอยต่อบนล่างใช่ไหมเราก็ตัดเอาไอ้ตัวนี้ออกมา เนี่ย
เนี่ยครู
เห็นไหมมันจะมีติ่งกระดาษตรงเนี้ย แล้วก็ตัดติ่งกระดาษออกมา แล้วพอกลับมาเป็นวงกลมมันจะกลายเป็นรู ไอ้รูเนี้ยไม่ต้องตัดลึกเพราะถ้าตัดลึกรูมันจะใหญ่มากบางทีเนี่ยมันเป่าไม่เป็นเสียง
แบบนี้ใช่ไหมคะ
เห็นป่ะ ครับผมได้หลายคนแล้ว เนี่ยเมื่อเช้าครูนั่งตัดไป 5-6 อันเนี่ย ใครรู้บ้าง ที่มันเป็นรูแบบเนี้ย
ครูประมาณนี้ได้ไหม
มันเหมือนกับขุยมันคืออะไรที่มันเหมือนกับขุย เขาเรียกรูอะไรที่มันเหมือนกับรูขุยอ่ะ
รูปปากนกแก้วค่ะ
ใครตอบเมื่อกี้ใครตอบ
ปากนกแก้วค่ะ วรภาค่ะ
เมื่อกี้ใครตอบปากนกแก้ว ใครตอบรูปปากนกแก้ว
วรภาค่ะ
ไป5 คะแนนเดี๋ยวครูจดให้ ใครถึงขั้นตอนนี้แล้วใครมีรูแล้ว
หนูค่ะ
ใครยังไม่มีรูบ้าง
ผมครับ
ของหนูยังไม่มี
ทำให้มีรูก่อนทำให้มีรูก่อนตัดพับแล้วก็ตัดนี่เห็นป่ะ
นี้ใช่ไหม
นี่ดูอย่างนี้มันจะง่าย เราพับลงไปแล้วเราตัดเข้าไปอย่างเงี้ยให้มันเป็นสี่เหลี่ยมเงี้ยแล้วพอกางออกมามันจะเป็นรูวงกลมอย่างเงี้ย ได้ไหมได้ไหมมันยังเป่าไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่มีช่อง
ได้ค่ะ
มันยังไม่มีช่องบางอย่าง ใครทำได้แล้วบ้าง ใครทำได้แล้วกดยกมือ ในแชทหน่อยในนั้นอ่ะ ใครทำได้แล้วกดยกมือในแชท เด็กหญิงดาว โอ้ได้หลายคนแล้วได้หลายคนแล้วเก่งมากป.6 เก่งมากเลย เยี่ยมเยี่ยม
บวมตามมือตามเท้าไปมือไปเท้าอย่างเงี้ย
เดี๋ยวรอพักนึงนะเดี๋ยวครูจะไปต่อแล้วนะ
กอง ใช่ไหมคะ โอเคแล้วก็ทำให้เราจะแบบ ยายเหนื่อยง่ายไหม
ถ้าเป่าอย่างเงี้ยมันยังเป่าไม่มีเสียงเพราะว่ามันจะเป็นรูโล้นๆอยู่ มันมีเทคนิคอยู่
อันเนี้ยสำคัญเลยจะทำให้
ครูต่อเลยนะ ครูต่อแล้วนะ
ครับ
นักเรียนเห็นข้างในนี้ไหมตรงนักเรียนเห็นรูถืออย่างนี้ก่อนถือให้มันเป็นรูขึ้นมาอย่างนี้หันหน้ามาหาครู นักเรียนกดลงไปให้มันเป็นรูอย่างนี้เอารูไว้ด้านล่าง
ก่อนจะเป็น
คว่ำลงไปอย่างนี้
มันจะทำให้ ของคุณยายอะค่ะมันจะ
แล้วก็หงายขึ้นให้รูอยู่ด้านบน หงายขึ้นให้รูอยู่ด้านบน นักเรียนจะเห็นว่าในม้วนกระดาษเนี่ยมันมีกระดาษทบกันหลายๆทบใช่ไหม เห็นป่ะ
ใช่ครับ
ให้นักเรียนอ่ะเหลือไว้ด้านบนแค่อันเดียวที่เหลือนักเรียนดึงลงมา
ยังไง
ชั้นสุดท้ายแค่ชั้นเดียวที่มันเป็นกระดาษแผ่นเดียวที่เหลือนักเรียนดึงลงมาอย่างนี้กดลงมาให้มันเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ เหมือนเวลาพับโรตีอ่ะใครเคยเห็นโรตีบ้าง ดึงลงมาให้มันเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้แล้วก็บีบไปนิดนึงให้มันเป็นสามเหลี่ยม มันจะเป็นอย่างเงี้ยนักเรียนเห็นไหมเห็นชัดไหม
การรับประทานอาหาร
เนี่ยครับครู เนี่ยครับครู
ไหน ธีรพลแสงมันเข้าเอามองไม่เห็น
นี่มา
ได้ป่ะคะคุณครู
ได้พอได้พอได้ธาราพรได้พีรพลได้ ทีนี้ลองเป่าสิลองเป่าไอ้ที่มันเป็นสามเหลี่ยมออกมามันมีเสียงไหม เนี่ยได้ยินเสียงครูป่ะ
ได้ยินครับ
ไม่เป่าด้านที่มันมีรูที่มันมีรูเอารูไว้ด้านบน เนี่ยเราเอาปากเข้าไปจ่อกับตรงนี้หนีบตรงนี้ไว้แล้วเราก็เป่า เห็นว่ามีเสียงไหม มีเสียงว่าใครมีเสียงบ้าง ใครมีเสียงมั่ง
มันไม่มีเสียงอะคุณครู มันไม่มีเสียง
ลองขยับหน่อย
ไม่มีเสียง
ลองเป่าค่อยๆเป่าบางทีมันจะมีบ้างบางทีมันอยู่ที่รูอยู่ที่อะไรบ้าง
มันไม่ยอมออกให้ผมอะครับครู
เป่า บางทีเนี่ยครูทำไป5อันบางทีมันออกแค่อัน2อันเองต้องลองค่อยๆทำหลายๆอันบางทีรูใหญ่รูเล็กมันก็มีผลเห็นป่ะถ้ารูใหญ่บางทีก็ไม่ติด ลองไปทำเล่นหลายๆอันหลายๆอันทีนี้1อันเนี่ยมันมีเสียงเดียว เห็นป่ะ ทีนี้ถ้าเราอยากให้มันมีหลายเสียงในอันเดียวน่ะเทคนิคก็คือใครมีกระดาษอีกอันหนึ่งมั่ง ใครมีกระดาษอีกอันหนึ่งมั่ง
ไม่มี
ให้นักเรียนม้วนเฉยๆเลยม้วน นักเรียนม้วนกระดาษปกติเลย ม้วนมา1อันอันนี้ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น
ว่าข้างในมีคน
ม้วนกระดาษมาอีกหนึ่งอัน ใครอยากทำใครอยากให้มันมีหลายเสียงม้วนมาอีกหนึ่งอัน
แต่ช่วงนี้ไม่ได้ฉีดช่วงนี้มีจะมาฉีดโควิด ฉีดยาฆ่าเชื้อ
เนี่ยถ้าอันเดียวมันจะดังแค่นี้ ม้วนมาอีกหนึ่งอันเสร็จแล้ว ทำให้มันเล็กกว่าอันแรกสอดเข้าไปในรูอันแรกรูด้านล่าง สอดเข้าไปในรูด้านล่างอย่างนี้สมมติอันนี้รูมันนะข้างล่างสอดลงไปอย่างนี้ มันจะเป็นอันยาวๆชักเข้าชักออกได้
ร้อน
ของใครดึงออกได้บ้าง
ยายก็จะมีฉีดวัคซีนแต่ที่ขา
ฟังของครูนะ
ของยายเขาไปลงวันที่9แต่ว่าที่รักษาอยู่ที่9แต่เนี่ยเราเห็นใกล้บ้าน ที่บ้าน
เนี่ยโดเรมี
นะเข็มแรก
ดึงเข้ามันจะเป็นดึงออกจะเป็นเสียงต่ำดึงเข้าจะเป็นเสียงสูง ใครเป่าได้ใครเป่าได้เมื่อกี้ใครเป่าได้
ยากอ่ะ อุ้ยมันติดนะ
ถ้าเกิดใครไม่ได้ยินอ่ะลองทำใหม่หลายๆอันดูเผื่อมันจะติด
มันไม่ได้อะคุณครู
ล
มันไม่ได้ครับ
องกลับไปทำหลายๆอันดูมันต้องมีสักอันที่ติด อันนี้มันทำให้เกิดเสียงได้ความสั้นยาวยิ่งท่อยาวเสียงจะเป็นยังไง
เป่าทุเรศ
ท่อยาวเสียงจะเป็นยังไง
สูง สูง
ถ้าท่อยาวเสียงจะเป็นยังไง
สูง สูงสูง
ต่ำค่ะ
ท่อยาวเสียงต่ำเมื่อกี้ใครตอบเสียงต่ำ
วรภาค่ะครู
โอเควันละพาเดี๋ยวเพิ่มคะแนนให้ ถ้าท่อสั้นกับการท่อสั้นจะเป็นเสียงอะไร
เสียงสูง
อยู่กับคุณ
เสียงต่ำค่ะ
ค่ะ
เยี่ยมมาก เหมือนระนาดใครเคยเห็นระนาดถ้าลูกใหญ่ๆเสียงจะต่ำถ้าลูกเล็กๆเสียงจะสูงเคยเห็นไหม หนึ่ง ใครยังทำไม่ได้บ้างใครยังทำไม่ได้ถามได้ เฮ้ย มีเสียงไอติมด้วย <laughs> ทีนี้การบ้านนะ การบ้าน นะ ใครอยากทำอันนี้ให้นักเรียนไปทำให้มัน ตกแต่งให้มันสวยงามหรือใครอยากทำเครื่องดนตรีชนิดอื่นเช่น
เอาไข่มุก
นี่อย่างนี้ ก็คือไปหาเม็ดอะไรก็ได้เม็ดถั่วเขียว ข้าวสาร แต่งให้สวยงามโอเคป่ะ ให้ทุกคนประดิษฐ์เครื่องดนตรีที่ตัวเองทำขึ้นมาน่ะเอาแบบง่ายๆอ่ะประดิษฐ์ขึ้นมาคนละหนึ่งชิ้น โอเคไหมใครรับทราบมั่ง
ทราบครับ
รับทราบค่ะ
เครื่องดนตรีในที่นี้อะไรก็ได้เอาที่มีในบ้าน จะเป็นกลองจากกระป๋องหรือจะเป็น ไม้ตีจะเป็นขลุ่ยกระดาษหรือจะเป็น กระป๋องเขย่าแต่ว่าตกแต่งให้สวยงามโอเคป่ะเอาของที่มีใน บ้าน
โอเคค่ะ
โอเคไหม
โอเคค่ะ
สรุปว่าวันนี้เสียงเกิดจากอะไรเสียงเกิดจากอะไรสรุป
เกิดจากคลื่นเสียง
คลื่นเสียง
ขึ้นเสียง
เสียงเกิดจากเครื่องเสียง แล้ว เพลงเนี่ย องค์ประกอบของเพลงนี่มีอะไรบ้างมีสองอย่าง ที่จะทำให้เกิดเพลงได้
สูงจังหวะและทำนองค่ะ
จังหวะและทำนอง ทีนี้ และ อันนี้อันหนึ่งที่เราควรรู้ถ้า มันสั้นเสียงจะเป็นไง
แหลมค่ะ
ถ้ามันยาว
สูงต่ำค่ะ เอ้ยต่ำ
เยี่ยมมากขลุ่ยกระดาษถ้าใส่ไปมันจะเป่าได้ประมาณ3เสียง โอเค หมดเวลากี่โมงนะ
ยายก็
บ่ายสองบ่ายโมงบ่ายโมงค่ะบ่ายสองค่ะ บ่ายสองค่ะบ่ายสองห้านาที
ไหนไหนใครทำคุยได้ ได้แล้วบ้าง ใครอยากเป่าให้เพื่อนดูบ้างใครที่มีเสียง
ผมทำได้ครับ ทำได้แต่ไม่ทำต่อไม่มีเสียง
ใครมีเสียงเป่า
ผมทำได้แต่
ทำได้แต่
ทำได้แต่
ไหนทุกคนโชว์คุยทุกคนโชว์คุย ใครมีเสียงบ้างใครมีเสียงบ้าง จะได้มีเสียง
ผมทำได้แต่ไม่มีเสียง
อันนี้เรียนแบบ การชักเข้าออกเนี้ยเครื่องดนตรีอะไรใครรู้บ้าง
ผู้ชายก็เป็นได้นะ
อยู่ในวงโยอ่ะอยู่ในวงโย
แต่
ใจ
ครูคะหนูเป่าได้แล้วค่ะ
การสไลด์เข้าสไลด์ออกเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีพวกแตรนะพวกทรอมโบนพวก อะไรเงี้ยทรอมโบนเนี่ยที่มันจะใช้ชักเข้าชักออกมันจะเป็นเสียง
แฟร์
ครูคะหนูทำได้แล้วค่ะ
ไหนไหนโชว์เพื่อนหน่อยเป่าโชว์เพื่อนหน่อย
ตัวเอง
ใครเป่ามีเสียงบ้างใครเป่ามีเสียงบ้าง
ยายก็มีเกาเริ่มมีมา
ทำได้แต่เป่าไม่มีเสียง
เริ่มได้
ทำได้แต่เป่าไม่มีเสียง
ลองทำหลายๆอันดูแล้วมันจะมีเสียงอย่าลืมว่าพับลงไปด้วยนะอย่าลืม
ได้ครับไม่มีเสียงครับ
พับตรงนี้ลงไปด้วย
มันเปลืองกระดาษไหมเนี่ยครู
พอได้
ตอนนี้ถ้าเกิดช่วงแรกๆที่
อ้าวก็กระดาษที่ใช้แล้วดิ กระดาษที่พิมพ์ไปแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ไปรับเพราะว่าอายุรกรรม
น้องอู๋คาบนี้หมด
เราก็เลยมาขอรับ
บ่ายสองก็ได้ไหมคะจบที่บ่ายสองไหม
แค่3-2
ครับได้ครับได้ครับ
ก็ไป
แป๊บนึงนะครับ
อะไรนะคะ
สรุปว่าการบ้านเรามีอะไรบ้าง
ทำคุยเอ้ยไม่ใช่
ประดิษฐ์
ทำอุปกรณ์
เอง
ทำอุปกรณ์ดนตรีที่ตัวเองชอบ
ทำอุปกรณ์แล้วก็แบบให้เขียนบอกว่าแบบเราทำจากอะไรแนวคิดคืออะไรอะไรประมาณเนี้ยว่าเราแบบมีแรงบันดาลใจจากอะไรโอเคป่ะ เครื่องดนตรีอะไรก็ได้ที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเองดูใน YouTube ก็ได้มีเยอะมากเลย ใครเป่าได้บ้างใครเป่าออกบ้าง
หนูค่ะ
เป่าให้เพื่อนฟังหน่อย ลองดิ
นะ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ข้างนอกมีสองคน คนชาย
เป่าไม่ได้
นี่ยังได้เลยเนี่ย บอก
เนี่ยเมื่อเช้าครูทำไว้6 อัน เป่าได้ประมาณ2-3 อัน ดูดิ
ทิ้งครับครู ครู เก็บไปอ่ะ
สรุปรูนี้เขาเรียกว่ารูอะไรนะ
ปากนกแก้ว
ปากนกแก้ว
ค่ะ
ปากนกแก้ว
ปากนกแก้วค่ะ
ปากนกแก้ว
โอเควันนี้ใครสนุกมั่งใครรู้สึกสนุกมั่ง
รู้สึกสนุกครับ
เออ
ครับ
วิชานี้จะแบบไม่ต้องเครียดมากแต่ว่าต้องมีสาระนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาหาอะไรสนุกสนุกทำกัน โอเคก็ ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากขอบคุณคุณครูสุภาพมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับเจอกันใหม่ครับนะ
ครับ
ขอบคุณ
ครู
ครับ
สวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ